สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันมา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 บ้านนายโหใหญ่เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบ้านนายมีไก่ด้วยอ่ะฮะ
ใช่นี่บ้านฉันอีกแล้วแหละ ใช่ปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ย มีได้ไงวะกูไม่ได้เลี้ยงนี่
เออบ้านทำไมบ้านนายมีไก่อ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
เฮ้ยตอนนี้เหมือนคือเขาจะอ่านป้ายนะทุกคน
อย่าเอาเพชรในกล่องไปนะเอาไว้ใช้ก่อน
เออ เอาว่ายิบว่า
อะไรไว้โอ้โหโดนกูแน่ไซโคนเนี่ย
มันเอาเพชรมันเอาเพชรในกล่องมันเอาเพชรในกล่องไปเลยทุกคนครับเอาเพชรในกล่องไปก็ตายเลยครับ
เอากูตายอะไรวะ
มันเขียนว่าอะไร
เอ่อฉันคือฮีโร่บาย
ฉันคือฮีโร่บายเอ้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 ยนายโดนอะไรอ่ะเอ้ยนายโดนอะไรอ่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พลังเฮ้ยเฮ้ย
คือยะนายโดนพลังฮีโร่บาย
ครับ Official
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ในเกมของ Minecraft นั่นที่ผมแซมมี่ไซโคนกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมา หก วิธีการแกล้งเพื่อนใน Minecraft บอกเลยว่าวิธีการ หก วิธีนี้จะเป็นวิธีการที่โคตรสุดเจ๋งเลยก็อย่าลืมดูคลิปจบด้วยกันนะครับแต่ว่าอย่าก่อนจะไปดูคลิปกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เราไปดูคลิปกันเลยทุกคน let's go กดติดตามด้วยนะครับ มาครับทุกคนวิธีที่หนึ่งนะครับในการแกล้งนะครับผมก็วันนี้จะมาแกล้งเพื่อนใช่ไหมทุกคนก็วิธีที่หนึ่งนะครับเราทำการใช้ไก่นะครับแล้วเพราะเพราะเพื่อนเราในหน้าเหมือนไก่ไม่ใช่นะฮะก็วิธีการแกล้งนะครับเราใช้เป็นอาแท็บไข่ไก่ทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลยเราทำการเอา dispenser นะครับให้มันหันหน้าทางที่เป็นบ้านของเพื่อนแล้วกันเป็นประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนโอเคต่อไปนะครับใช้ hopper นะฮะในการที่ต่อลงมาก็คือว่าเราทำการทำอ่าวิธีการอ่าเขาเรียกไงดีอ่าแท็บไก่อัตโนมัติทุกคนนะเออเพราะว่าเราจะใช้ไก่หลายตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยเราทำให้ลักษณะ dispenser กับ hopper เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับต่อไปนะครับผมเราก็ทำการวาง redstone นะฮะ comparator ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็วาง redstone ตรงนี้นะครับหนึ่งที่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อบล็อกตรงนี้มานิดนึงนะประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับอีกหนึ่งที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการวางอ่า redstone ไปเลย comparator ตรงนี้หนึ่งที่นะครับแค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าอย่างอื่นนะฮะลืมนะทุกคนอย่าลืมนะครับเราทำการกลบด้วยนะฮะทุกคนเพื่อแบบว่าเป็นแถบแบบว่าเนียนๆนะทุกคนเออเราทำการกลบต้นไม้ต้นนี้นะครับเลยผมจะปลูกต้นไม้ข้างๆเพื่อแล้วกันเพื่อแบบว่าให้เป็นต้นไม้แบบใหญ่ๆนะเพื่อที่แบบมันเนียนกันทุกคนเออเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับโอเคขออนุญาตกลบก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวลืมนะทุกคนเราต้องทำการวางวางไก่ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าวางขอกลบก่อนแล้วกันนะฮะ
Later.
ทำการปลูกต้นไม้ก่อนละกันนะครับทุกคนให้แบบว่าดูแบบต้นใหญ่ๆนะครับแบบเนียนๆอะไรเงี้ยทุกคนเออแล้วก็เดี๋ยวนะอย่าลืมนะครับเราก็ทำการเจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นแถบไข่ไก่นะทุกคนโอเคต่อไปเราก็แค่ทำการปลูกต้นไม้เยอะนะครับให้มันแบบว่าเนียนๆอะไรเงี้ยทุกคนเออต้นไม้โตแถวนี้เฉยเลยอะไรเงี้ยต่อไปนะฮะเราก็ต้องแค่ทำอ่าวาง chicken นะทุกคนครับวาง spawn chicken นะฮะอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตอุดตรงนี้ก่อนปั๊บอ่าตรงนี้เอ่ออุดตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ทำการวางไก่ไปเลยนะฮะแล้วก็รอไก่มันออกไข่นะทุกคนถ้าออกไข่ลง hopper ตรงนี้ทุกคนแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าแถบไข่ไก่นะทุกคนมันก็จะมีไข่ไก่ออกจากต้นไม้รัวๆเลยนะทุกคนโอเคเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะทุกคนครับเห็นไหมฮะไข่ไก่มันเด้งมาออกมารัวๆเลยเพราะว่าไก่นะครับมาทำการออกไข่แล้วมันก็จะใส่ไอ้ท่อ hopper นะฮะแล้วก็ทำการพุ่งออกมารัวๆมาดูกันว่าเคยะเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับทุกคน let's go ไหนเคยะที่บ้านนายเหรอมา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 บ้านนายโหใหญ่เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเอ้ยทำไมบ้านนายมีไก่ด้วยอ่ะ
ใช่ที่บ้านฉันอีกแล้วแหละ ดูใช่ปะล่ะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีได้ไงวะกูไม่ได้เลี้ยงนี่
ฮะ เออบ้านทำไมบ้านนายมีไก่อ่ะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วไข่ไก่มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวมีคน
มีไก่อะ
มีมีคนปาไข่ใส่บ้านนายเหรอดูดิ
เอ้ยโอ้มันบุรีบ้านกูเกินเดี๋ยวนะ
เฮ้ยต้นต้นไม้ออกไข่
เฮ้ย
ต้นไม้ออกไข่
ทำไมเอาใครเฮ้ยเอ้ยเราต้องรีบอัดคลิปเราต้องเราต้องดังแน่นอน
ทำไมเพราะว่า
มันออกทำไมเอาไข่ ของโลกเลยนะเว้ย
เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ใช่ปะล่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีที่สองทุกคนครับทุกคนเคยแบบว่าเบื่อไหมครับการที่เราเนี่ยชอบโดนขโมยของนะครับในกล่องในกรงในกล่องอะไรเงี้ยทุกคนเอออันนี้คือผมจะเปรียบว่านี่คือบ้านผมนะเดี๋ยวเคยาเขาน่าจะเดินผ่านมาแล้วก็เห็นป้ายนี้ครับแล้วก็เราทำการวางอ่ากล่องอ่าเป็นบาเรลนะฮะบาเรลนะฮะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วเขียนว่าอ่าเดี๋ยวนะผมจะเขียนไว้ในกล่องนะครับเออเดี๋ยวว่าเราเราเราแบบว่าทำแบบกล่องหลอกนะทุกคนเขียนว่าอย่าเอาเพชรในกล่องไปนะเออจะจะไว้ใช้อะไรอย่างงี้ด้วยเออแล้วก็ทำการตกหมายอ่าขึ้นตกใจอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เราใส่เพชรในอ่าเพชรไว้ในกล่องนะครับแบบว่าเฮ้ยอย่าเอาเพชรในกล่องไปนะไม่งั้นแบบเออจะแบบใช้ใช้เพชรอะไรเงี้ยทุกคนเออแต่ถ้าเขาเห็นเพชรในกล่องยังไงไงเขาก็ต้องเอาไปแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพชรฟรีอะไรเงี้ยทุกคนแอบไอ้พวกขี้ขโมยนะฮะแล้วทำการวาง trap ไปเลยแล้วกันนะวิธีการทำ trap ก็ไม่ยากเลยนะครับทุกคนวางอ่า redstone นะครับอ่า comparator นะครับให้มันลักษณะลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดไฟให้เรียบร้อยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการอ่า redstone ตรงนี้เชื่อมออกมานิดนึงนะครับแล้วก็ทำการปัก torch ตรงนี้ไปหนึ่งที่แล้วก็ทำการวางตัวเชื่อมต่อลงไปข้างล่างนะครับเชื่อมโยงตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะทุกคนเออเชื่อมไปเลยนะครับเอาแบบว่าใต้บ้านเลยแล้วกันนะครับแล้วก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ทำการใส่ ที เอ็น ที ลงไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนใส่ทั่วบ้านเลยก็ยิ่งดีนะฮะแบบว่าบ้านหลังเดียวช่างมันครับทุกคนสะใจเอาเอาสะใจเอาไว้ก่อนจะสนุกกว่านะฮะถ้าเขาหยิบของในกล่องไปไม่ได้ชิ้นเดียวนะครับระเบิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนครับเออบอกเลยว่าร้อยระเบิดแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าระเบิดแน่นอนอะไรเงี้ยทุกคนเออนะฮะโอเคมาไปเลยทุกคนครับวางไปเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับที่อ่าที่แททูนะฮะอย่าลืมกบอ่าวงจรให้เรียบร้อยนะครับให้แบบว่าเผื่อเขามาหลังบ้านจะได้แบบเนียนๆอะไรเงี้ยเอออย่าลืมกบบ้านเพื่อความเนียนด้วยนะครับทุกคนโอเคเรากบตรงนี้ไว้เรียบร้อยครับแค่นี้ก็เสร็จละมาดูกัน
Later.
มาขยะตามมานี่เออเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของเอาของไอของอีกบ้านนึงก่อนเดี๋ยวบ้านนี้คุณ
อันนี้บ้านคุณใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่ในบ้านผมก่อนเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมเอาของที่หนึ่งแป๊บนึงเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอแป๊บนึงนะอย่าขโมยของไปด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ได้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  เออ
โอเคทุกคนครับตอนนี้เหมือนขยะเขาจะอ่านป้ายนะทุกคน
อย่าเอาเพชรในกล่องไปนะเอาไว้ใช้ก่อน
เออ เอาว่าหยิบว่า
อะไรไว้โอ้โห
โอ้
ทำไมหาเยอะเพชรขนาดไหนวะกูยังไม่เคยเจอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาหน่อยละกันถือว่าแบบช่วยช่วยช่วยกันใช้วะ
เอาหน่อยละกัน เฮ้ยเอาดีเอาดีทุกคนครับมันเอาเพชร
อ่ะโดนกูแน่มันจะโกนเนี่ย
มันเอาเพชรในกล่องมันเอาเพชรในกล่องไปแล้วทุกคนครับเอาเพชรในกล่องไปก็ตายเลยครับ
โอ้ย เอากูตาย เอาเพชร
ก็ก็บอกอยู่ว่าอย่าเอาเพชรในกล่องไปมันอันตรายเพื่อนเพื่อนไม่ฟังเราเลยว่ะเพื่อน ถือว่าแผนนี้เราสำเร็จนะทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการล่องหุ่นอยู่ทุกคนครับสำเร็จเว้ย ต่อไปนะทุกคนเป็นวิธีที่สามนะทุกคนเราอยู่บ้านคือยะเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวว่ารู้สึกว่าเขาจะสร้างบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยไป ทำบ้านอื่นฮะเอาบ้านนี้ก่อนแล้วกันก็คือว่าบ้านหลังนี้ทุกคนครับดูดิมองดูมันเผินนะครับบ้านขยะเขาจะแบบว่าขาดแบบสีสันสวยสดงดงามสีไม้คอลีนนั่นทุกคนเออแบบยังสวยแบบขาดสีสันนะเราทำการเติมสีสันให้ให้ขยะบ้านขยะแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็ทำการเตรียมถังน้ำนะฮะแล้วก็ตามด้วยปะการังนะครับแล้วก็ตามด้วยอ่าเป็นพวกทรายอะไรประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับแล้วก็วางทำการวางน้ำให้เต็มบ้านไปเลยแล้วกันนะทุกคนเออเราทำการวางน้ำเต็มบ้านเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะทำการวางปะการังทุกคนครับให้แบบว่าทั้งบ้านเลยแล้วกันนะทุกคนเออแบบว่าแบบเต็มไปด้วยแบบว่าเขาเรียกไงนะเราถือว่าเราเป็นคนดีไงเติมบ้านให้เพื่อนไงทุกคนเออเติมบ้านแบบว่าเขาเรียกไงเติมแบบแบบทั้งบ้านได้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตวางน้ำก่อนกันนะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่บ้านคือยะเนี่ยเต็มไปด้วยต้นอ่าเต็มไปด้วยน้ำนะฮะทุกคนต่อไปนะครับเราก็ทำการวางปะการังเพื่อความสวยงดงามนะฮะทุกคนอย่างแรกนะครับเราเติมตรงนี้ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนเพื่อแบบว่าความสวยงามของปะการังอะไรเงี้ยเออต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตรงนี้โทนน้ำเงินแล้วต่อไปตรงไปนี้เป็นโทนแดงแล้วกันทุกคนครับเออบอกเลยว่าแบบหัวร้อนนะทุกคนกว่าจะเอาน้ำออกได้อะทุกคนเออมันต้องแบบมีสปองอะไรเงี้ยนะเออโอเคแล้วต่อไปเราก็วางปะการังสีอ่าแดงตรงนี้แล้วกันนะครับต่อไปเราก็ต้องหาแบบสีที่มันเข้ากับปะการังต่อนะฮะต่อไปเป็นสีชมพูแล้วกันนะทุกคนแบบหวานแหววนะฮะเอาเป็นชั้นสองแล้วกันนะครับทุกคนชั้นสองนะฮะเพื่อความหวานแหววนะฮะตรงนี้เอาตรงนี้เลยแล้วกันโอเคสีชมพูไปเพิ่มความหวานแหววนะทุกคนตรงนี้ครับใส่ไปชึบนี่เป็นไงเพื่อความหวานแหววไงทุกคนเออบ้านสีได้มีสีสันในชีวิตหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมีปะดูหาสีอื่นก่อนทุกคนครับสีม่วงเลยสีม่วงสีม่วงสีม่วงเออได้ข่าวชอบสีม่วงนี่วางไปเลยทุกคนครับปะการังสวยสดงดงามนะฮะตรงนี้ไปเลยวางไปเลยวางไปเลยนี่ทุกคนครับเพื่อความสวยสดงดงามนะต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะฮะทุกคนหาสีเหลืองก่อนโอเคสีเหลืองอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับห้องนอนหน่อยอ่ะห้องห้องทำทำห้องนอนให้มันสวยๆนิดนึงแล้วกันอ่ะสีเหลืองปั๊บปั๊บอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้อีกอ่ะใส่อีกใส่อีกอ่ะนี่ครับโอ้โหสวยเกินบ้านจะสวยไปไหนเนี่ยเรามาดูว่าถ้าขยายไปเจอบ้านตัวเองลักษณะอย่างนี้ผมว่ามีหัวร้อนแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
Later.
เอาแล้วคุณขยะมาแล้วเว้ยเขียวมาแล้วเว้ยเออเขาจะเห็นบ้านตัวเองยังวะเนี่ยเฮ้ย
บ้านใครมาน้ำท่วมวะน่ะแถวนี้มีบ้านคนด้วยเว้ยเออ
เอ๊ะ ก็บ้านมึงเองเอ้ย
มีคนมีคนมาสร้างด้วยเออ
บ้านตัวเองคงจำไม่ได้แหละเจอยังไง
เอาที่บ้านกูนี่ เอา
<laughs> ก็ใช่ไงวะ
บ้านบ้านกูน้ำแตก
ไม่ใช่น้ำแตกน้ำท่วม
ถ้า ถ้าถ้าประปาแตกโอ้
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเออจะเห็นความสวย
โอ้โห
สวยสดงดงามน้ำปะการังเต็มบ้านจะเป็นยังไง
ข้างในเป็นไงวะ What the
<laughs> ปะการังสวยเปล่าปะการังสวยโอ้ยว่ายน้ำเล่นเลยทุกคนดูดิไม่ต้องเดินเลยนะไม่ต้องเมื่อยเลยเป็นไง
โอ้โห แม่ โอ้โห เออจะว่าไปมันก็สวยเหมือนกัน
สวยสดงดงามเออมันสวยไงยังไงล่ะแล้วจะเอาน้ำออกไงวะเนี่ย
เออว่ะ แล้วบ้านกูจะเอาน้ำออกไงวะ
<laughs> เออว่ะกำลังพูดเลยเอาน้ำออกไงก็ตามยถากรรมนะทุกคนก็เอาออกเองแล้วกันนะบ๊ายบาย เอาล่ะครับทุกคนต่อไปเป็นที่สี่นะฮะก็คือนี่ก็น่าจะเป็นบ้านของเฮียบ้านที่เขาเพิ่งสร้างนะครับทุกคนก็จะเป็นทางอะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าผมนึกไอเดียอะไรออกทุกคนครับผมทำเอ้ยเดี๋ยวว่าเหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จนะข้างในก็จะเป็นแบบบ้านโล่งใช่ไหมทุกคนได้เลยเดี๋ยวผมทำการอ่าวางเป็นกับดักตรงนี้แล้วกันนะครับสมมุติถ้าเขาเดินมาเหยียบเนี่ยก็แถวนี้มันก็จะร่วงหมดเลยทุกคนครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาอย่างแรกเลยนะครับทำการทุบเลยเลยทุกคนหนึ่ง สอง สามนะทุกคนให้ได้อย่างนี้นะครับหนึ่ง สามเป็นทั้งหมดห้าบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับทุกคนแล้วก็ทุบไปเลยแล้วกันนะเพื่อที่เราจะวาง trap สุดเจ๋งสุดจ้าบของเราเนี่ยนะทุกคนวางไปเลยครับทุบไปเลยทุบไปเลยครับทุบวันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับทำการเตรียมของเลยต่อไปนะครับเราทำการเตรียม redstone นะครับผมแล้วก็เป็น redstone อ่าอ่า redstone torch นะแล้วก็ stone แล้วก็ต่อไป piston แล้วก็เป็นป้ายนะครับอย่างแรกเลยทำการวาง redstone ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแปะไปเลยตึงที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเจาะลงนี้นะครับแล้วก็วางไปอีกหนึ่งที่ตรงนี้ปั๊บอย่างนี้นะให้ได้อย่างนี้นะทุกคนต่อไปก็วาง redstone ให้ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็วางเป็น piston ตรงนี้ปั๊บนะฮะโอ้โอ้ลืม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 ต้องกบลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับทุกคนให้มันได้อย่างนี้ปั๊บอย่างนี้นะครับต่อไปก็วางป้ายตรงนี้นะฮะวางไปเลยอย่างนี้นะครับทุกคนให้ได้อย่างนี้นะครับต่อไปเราก็ทำการแปะป้ายรัวๆไปเลยแล้วกันนะทุกคนให้มันได้แบบว่าเพื่อจะได้แบบว่าวางอ่าอย่างนี้ทุกคนอ่าเดี๋ยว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 ทุกคนไม่เห็นภาพหา gravel ก่อนทุกคนอย่างนี้เออนี่เห็นไหมนี่อย่างนี้สมมติถ้าป้ายหล่นปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นี่เองโอเคเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนแล้วกันนะครับ
Later.
พอเราวางป้ายได้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนต่อไปนะครับเราก็ทำการเจาะพื้นลงไปข้างล่างนะเพื่อที่จะให้เคียวยะเนี่ยเขาจะทำการหล่นไปข้างล่างนี่ทุกคนครับเราจะไปใช้เวอร์ดิแล้วกันนะเพื่อว่าเราจะได้แบบว่าลงไปเร็วหน่อยทุกคนโอเคประมาณนี้เราจะไม่ให้เขาตายแบบว่าให้เขาตายแบบช้าๆแล้วกันนะทุกคนเออเพื่อความทรมานอะไรเงี้ยทุกคนในแรกนะครับพอเขาออกจากบ้านใช่ไหมทุกคนเราทำเดี๋ยวผมก็เซตตอนที่เขาออกจากบ้านแล้วกันนะทุกคนนะให้เขาเข้าไปข้างในก่อนเพื่อทำการเตรียมของแล้วก็ทำการออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยทุกคนเออพอเขาออกมาข้างนอกตรงนี้นะครับนี่เขาเหยียบปุ่มเสร็จไหมทุกคนแล้วป้ายตรงนี้ก็จะหล่นหมดใช่ไหมทุกคนแล้วก็ผมขอไว้ระยะก่อนโอเคประมาณนี้กันต่อไปครับทำการวางเอาเดี๋ยวพึ่งนะการวางอาลาวาก่อนแล้วกันนะทุกคนวางลาวาอย่างช้าๆนะตายแบบอย่างช้าๆแล้วกันนะครับทุกคนเออวางลาวาก่อนแล้วกันนะครับต่อไปก็ทำการวางแยแมงมุมนะฮะแล้วก็ทำการวางป้ายเพื่อความเกรียนนะทุกคนเออเขาจะหันมาทางนี้เขาจะเขียนเขาจะอ่านป้ายตรงนี้แล้วเขียนว่าขอให้โชคดีจากหล่อตึงๆลากหัวคมๆอ่าไซโคนแล้วกันนะฮะโอเคอะไรเงี้ยเออบายไซโคนโอเคนะต่อไปนะครับเราก็ทำการวาง gravel นะทุกคน gravel วางไปเลยนะครับทุกคนเพื่อความเนียนนะทุกคนวางไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยอ่าแปะป้ายตรงนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับเข้าไปในบ้านก่อนใช่ไหมทุกคนถ้าเราแปะเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เนียนมันจะแบบผิดพลาดนะโอเคเรารอเขาเข้าไปในบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าไหนเดี๋ยวคุณจะเข้าไปตกแต่งในบ้านใช่ปะเกียะ
ใช่ ฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้นิดหน่อย
อ๋อ ได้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 ชิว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 โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนะผมรอนอกนะ
ชิวๆปุ๊บปุ๊บ แปะแปะกล่องได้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 
โอเคโอเคเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอเฮ้ยขยะนานเหลือเกินผ่านไปสิบนาทีเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เออจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอาเอาเอาไปเร็วผมเจอเพชรผมเจอเพชร
เออเออพี่หนอพี่หนอเฮ้ย
เออไม่รู้ drop ได้ไงเนี่ย เฮ้ยโดนไอ้โดนอะไรเพื่อน
เพื่อนช่วยหน่อยบล็อกมาหน่อยอย่าบล็อกมา
เฮ้ยเฮ้ยมาเขียนมาเขียนป้ายด้วยอ่ะดูดิเขียนว่าอะไร
เห็นไหมเหรอวะขอโชคดีจากสุดหล่อตึงๆลากโหมโฮมบายเซโคนไอ้แก ฉันจะล้างแค้นแบบตึงๆ
เฮ้ย นายไม่มีวันล้างแค้นฉันได้หรอกเคียวยะคงนุบ มาทุกคนครับต่อไปเป็นวิธีที่ห้านะครับก็วิธีนี้ผมจะเรียกวิธีว่าฉันคือฮีโร่บายแล้วกันนะทุกคนเออเดี๋ยวผมจะตรงนี้มันคืออารมณ์เหมือน dungeon เป็น mod เป็นมอนนะฮะทุกคนผมก็จะทำการหลอกขยะนะครับว่าฮีโร่บายเนี่ยมีอยู่จริงทุกคนครับอย่างแรกเลยเราทำการอ่าวางแบบทางเข้าตรงนี้ไหมทุกคนเออเราทางเข้าทำทำให้มันมีแบบว่าทางแบบว่าผ่านได้แค่ทางเดียวก่อนแล้วกันนะทุกคนทำการอุดตรงนี้เลยกันนะอุดอุด dungeon เลยแล้วกันนะเรา edit นิดหน่อยแล้วกันนะทุกคนเพื่อความเนียนนะครับโอเคตรงนี้ได้ทุกคนเพื่อความเนียนนะฮะขออนุญาตอุดก่อนแล้วกัน
Later.
อ่าพอแล้วเนี่ยอย่างนี้นะทุกคนโอเคเราก็ทำการแปะป้ายตรงนี้ไปเลยว่าฉันคือฮีโร่บายนะทุกคนเออฉันคือฮีโร่บายนะทำการแปะป้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการตัวนั้นอ๋อน้ำมันเตอร์นะครับทุกคนช่างมันครับเดี๋ยวเราเข้าไปปิดข้างหลังแล้วกันต่อไปนะครับเราก็ทำการวาง พรมเพื่อความแบบว่าสวยๆตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเออวางพรมอย่างนี้ไหมทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวอันนี้อันนี้เราเปรียบเทียบก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทุบทิ้งอย่างอย่างอย่างไอเอต้องทุบทิ้งนะครับทุกคนนี่อย่างงี้นี่ทางเข้าสวยใช่ไหมทุกคนไม่มีอะไรมากนะอ่านป้ายฉันคือฮีโร่บายนะครับแล้วก็ทำการวางหุ่นสวยๆแล้วกันอ่าตัวนึงฮะวางหุ่นตรงนี้แล้วกันทุกคนครับวางหุ่นตรงนี้อ่ะอย่างนี้แล้วกันเออแล้วก็ทำการเอาหัวสตีฟมาแปะหัวสตีฟนะฮะทุกคนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอ่อหันหน้าทางให้มาหันหน้าทางนี้หน่อยแล้วกันนะหันหน้าตรงๆหน่อยมานี่ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่เสื้อไปใส่เสื้อผ้าให้เขาหน่อยนะครับทุกคนนี่เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นป้ายนี่หว่าโอเคเราทำการทุบป้ายนะครับแล้วก็เอามาไว้ไว้ตรงนี้แล้วกันอ่าตรงตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงหัวแล้วกันนี่นี่นี่อ่าประมาณนี้นี่ฉันคือฮีโร่บายแล้วก็ทำการนะทุกคนสิ่งที่เราทำก็คือว่าเคียเนี่ยเขาจะไม่สามารถผ่านอ่าพรมตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเราจะวางปักเป้าทะลุมิติวางข้างล่างนะทุกคนเออเราจะวางปักเป้าเพื่อเป็นพิษนะฮะแล้วบอกว่าฉันคือฮีโร่บายแล้วมีแบบมีพลังวิเศษอะไรเงี้ยต่อไปนะทุกคนครับทำการวางอ่าปักเป้าเยอะเลยทุกคนครับวางปักเป้าไปเลยนะครับปักเป้าที่มีพิษนะทุกคนเออบอกว่าฉันคือฮีโร่บายนะแล้วก็ต่อไปเราก็ทำการวางพรมปิดเพื่อความเนียนนะทุกคนเอออย่าพองตัวดิปักเป้าเออไปอย่าเพิ่งพองตัวขออนุญาตกบพรมก่อนแล้วกันนะเพื่อความเนียนนะครับแล้วก็ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าง่ายๆเลยถ้าเดินผ่านตรงเนี้ยมันก็จะติดพิษปักเป้านะทุกคนแล้วจะทำไม่สามารถทำการเดินได้นะบอกเลยว่าเกียร์เขาจะลองกระ dungeon ไปอีกนานนะฮะทุกคนเลยรอทำเสร็จก่อนแล้วกันนะ
Later.
เอาล่ะแค่นี้ก็เสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง let's go เฮียนายพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะที่จะลุย dungeon กับฉันในวันนี้
ฉันพร้อมแล้วถึงจะไม่มีของเลยแต่ใช้แค่แค่หมัดแล้วก็พอ
ไปตะลุยกัน dungeon กันดีกว่า ใช่เอ้ยแต่ว่าถ้าเราแบบข้างใน dungeon เนี่ยมีของเต็มไปหมดเลยนะเว้ยเดี๋ยวเขาบอกว่ามันมีสิ่งที่ชั่วร้ายด้วยนะเว้ยเคียะ
ใช่เหรอมันมันใช่เหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกันมาเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนด้วยข้างหน้ามีคนด้วยมันเขียนว่าอะไรอ่านดิ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนอะไรวะ
มันเขียนว่าอะไร
เออฉันคือฮีโร่บาย
ฉันคือฮีโร่บายเอ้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 ยนายโดนอะไรอ่ะเอ้ยนายโดนอะไรอ่ะเออเคียะนายโดนพลังฮีโร่บาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพลังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพลังฮีโร่บายแม่งฮีโร่บายมันสุดจริง
บันไซ บันไซอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นอันนั้นวันพีซมันอยู่จริงไม่ใช่เหรอบันไซบันไซฮีโร่บายบันไซเดี๋ยว
บันไซ เอาเหรอโทษโทษโทษ บันไซเชื่อกูว่าลัทธิลัทธิบูชาละ
มึงมึงจะไปบันไซมึงจะไปบันไซมันทำไมมันฆ่ามึงเนี่ยบันไซบันไซ
อ่ะบันไซบันไซ
เอาล่ะทุกคนครับอันนี้เป็นวิธีสุดท้ายนะเป็นวิธีที่หกนะทุกคนเห็นปะนี่แฮมบ้านสุดหล่อต่อยตึงเคียวหล่อเท่ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับต่อยตึงว่ามายคราฟเนี่ยตีเอามาต่อยตึงเหรอทุกคนครับนี่เป็นวิธีที่หกนะทุกคนเห็นปะนี่นี่ทีทุกคนครับเฮียมันทำแบบเป็นบ้านลับไว้ทุกคนนี่เป็นบ้านอยู่ใต้ถ้ำใต้ดินอะไรเงี้ยทุกคนไม่ค่อยเนียนเลยนะเออนะโอ้เดี๋ยวผมทำการแบบว่าเออทำแบบว่าเป็นสองชั้นแล้วกันทุกคนครับผมทำกับดักไว้ในบ้านของเคียแล้วกันนะทุกคนเป็นกระดักสองชั้นนะทุกคนเอ้ยเป็นกระดักแบบว่ากระดักอยู่ในข้างในนะกันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง let's go
Later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในบ้านของเคียนะครับเราก็ทำการวางกับดักกันดีกว่านะทุกคนนี่เราก็จะลักษณะให้หลุมประมาณนี้กันทุกคนก็อ่าลองมองแล้วกันนะครับเผื่อใครทำตามนะดูทำง่ายๆนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็ทำการวางลาวาตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็วางใยมุมอีกนะบอกเลยว่าเคียจะเขาจะไม่พ้นกับดักอ่าใยมุมแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ทำการต่อไปนะวาง piston ตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อที่อ่าเดี๋ยวนะต้องวางข้างบนดิเออผมลืมผมลืมต้องวางข้างบนตรงนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นี่เราวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับทุบชึบประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ piston มันอยู่ลักษณะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็วางดินตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้แบบว่า อ่าเหมือนเหมือนประตูเซเว่นเลยทุกคนนี่ทำคล้ายๆประตูเซเว่นเลยนะครับแต่แค่แบบว่าจากปิดเนี่ยกลายเป็นเปิดนะครับอะไรประมาณนี้ต่อไปนะครับให้เราทำการเตรียม redstone ทุกคนครับเตรียม redstone นะฮะแล้วก็ทำการเชื่อมโยงไปเลยทุกคนเชื่อมโยงไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวนะอ่าจุดขุดตรงนี้นิดนึงโอเคเชื่อมโยงไปแล้วทุกคนครับเชื่อมโยงไปเลยเพื่อที่จะได้ทำงานทุกที่นะครับหมายถึงว่า piston นะฮะต่อไปนะครับให้เราทำการเตรียมคันโยกมานะทุกคนแล้วก็ทำการต่อตรงนี้สองที่นะครับเพื่อที่จะได้อ่าใช้ลักษณะอย่างนี้นะทุกคนนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะประมาณนี้ทุกคนเห็นว่านี่แค่นี้นะครับก็เกือบเสร็จแล้วนะฮะต่อไปครับเราก็แค่ทำการกลบพื้นที่ตรงนี้นะฮะกลบให้มันเนียนเลยทุกคนครับกลบแบบเนียนๆไปเลยเดี๋ยวนะอ่าเปิดตรงนี้ไว้นะครับให้มันทำเหมือนเป็นห้องลับนะทุกคนเออแบบว่าเคยะเอ้ยเดี๋ยวฉันเออแบบเด็กเคยะเขาจะเอะใจว่าทุกคนเอ้ยทำห้องลับไว้ตอนไหนว่าลืมอะไรเงี้ยทุกคนเออแต่ว่าไม่น่าจะนี่หรอกนะไม่น่าจะอ่าไม่น่าจะเนียนเอ้ยไม่น่าจะรู้นะเราก็ทำการเตรียมป้ายก่อนทุกคนครับเตรียมป้ายบอกว่าอ่าห้องห้องลับอ่าสำหรับคนหล่อเท่เอ่อ by เอ่อเคียวยะทุกคนนะเออต้องตั้งชื่อเคียวยะไว้นะครับให้แบบว่าอวยชื่อเขานะเพื่อที่เขาจะได้แบบไม่เอะใจนะทุกคนพอเขามาเปิดประตูลับปุ๊บเรียบร้อยตายแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูว่าจะเป็นยังไง let's go เฮ้ยเดี๋ยวนะผมรู้สึกแล้วผมผมนี่เราเขียนป้ายตรงนี้ดีกว่าหลอกเล่นเว้ยเนี่ยแล้วก็เขียนว่าติดตามตามช่องใส่ใส่โคนด้วยเดือทุกคนครับโคตรเกรียนเลยทุกคนครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง let's go ไหนขยะไหนโชว์ดิไหนบอกว่าโชว์บ้านสุดเท่ไหนโชว์ดิ
นี่นี่ ฉันฉันแอบสร้างไว้อย่าไปบอกใครนะ
ไหนไหนบ้านคุณอยู่ไหนนะไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนนะ
นี่นี่ดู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 นี่ดูนี่
ไหนไหนเอ้ยเดี๋ยวนะบ้านบ้านลับอ่ะเนี่ยเยสอะไรเนี่ย
อ่าไงดูดูเขียนปะ
บ้านสุดหล่อต่อยตึงเคียวยะหล่อเท่ที่คุณตั้งเองใช่ไหมชื่อเนี่ย
ใช่ปะ เนี่ยเราจะต่อยตึงต่อยตึง
เออไหนเข้าเลยมีข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้ยไง
ไหนข้างในโคตรแคบเลยไม่มีอะไรเลย
เราไม่ได้สร้างไงเราก็เดี๋ยวอะไรวะ
อ๋อไหนไหนไหนเอ้ยมีห้องลับอยู่เนี่ย
อะไรอะ ห้องลับสำหรับคนหล่อเท่บายใครอะ
บะบายเคียวยะเยสไหนห้องลับไหนมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ดิ
เออเออ กูเขียนไว้ตอนไหนวะ
ไหนเอาเปิดดิ
ว้าย
เฮ้ยไอ้ป้ายเขียนว่าอะไรอ่ะเห็นปะ
เดี๋ยวอะไรอะหลอกเล่นด้วยติดตามช่องไซโคน ไอ้แกโอ้โห
<laughs> ความจริงอ่ะฉันแอบ stealth
แกกูยังพอยังขายช่องอีก
ฉันฉันแอบ stealth นายแล้วแหละนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะครับใครหน้าเนี่ยทุกคนใครมีกระดับสุดเท่นะครับก็ให้อยาก
สุดเจ้
อยากให้ผมมาแกล้งใครอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
แกไอ้แกแกแก
หมดเลยกระดาษโคตรเท่แต่ละอย่างนะครับสุดเจ๋งดีทุกคนบ๊ายบายครับ